จากเรื่องราวครั้งที่เคยเล่ามา เพื่อนของ Papa เจอเพื่อนรักกับสามีที่รัก รวมหัวกันแทงข้างหลัง สรุปว่าเพื่อนของ Papa ก็ได้คุยกัน แล้วเพื่อนของ Papa ก็ยอมถอยออกมาจากบ้านหลังนั้น เพราะว่าไม่สามารถที่จะทนอยู่ด้วยกันได้ทั้งสามคน เพราะว่าทำใจไม่ได้ ทุกข์กายไม่เท่าไหร่ แต่ทุกข์ใจนั้นสาหัสกว่า ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ ในเมื่อเขาไม่ยอมเลือก เราก็เป็นคนเลือกเองให้เขา เราก็เดินออกมา เพราะงานเราก็มีทำ เงินเราก็มีเก็บ ทำไมจะต้องไปทนอยู่ ทั้งลำบากใจ ทั้งลำบากกาย คนเรารักกัน เราไม่สามารถที่จะทนดูคนที่เรารักอยู่กับคนอื่นได้แน่นอน ในเมื่อบาดตาบาดใจ อยู่ไม่ได้ เราก็ต้องเดินออกมา เขาไม่ตัดสินใจ เราเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นเดินออกมาแบบสวยๆ ดีกว่าที่จะเศร้าหมองอยู่กับตรงนั้น ป้าก็บอกว่า ทำไมไม่อยู่ต่อ ตรงนั้นน่ะเป็นที่ของเรา เขาอะควรไป เขาสองคนควรออกไปจากที่ตรงนั้นของเรา เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ออก เราก็ออกเอง ในเมื่อสองคนเขาอยากอยู่ด้วยกัน ก็ให้เขาอยู่กันไป เราออกมาดีกว่าไม่เจ็บ เจ็บครั้งเดียวดีกว่าเจ็บซ้ำเจ็บซากอยู่ตรงนั้น เราก็คิดว่า โอ้ ชีวิตเป็นของเขาเนาะ เขาตัดสินใจแล้ว เราไม่รู้ความเจ็บปวดของเขา เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาตัดสินใจแล้ว เราก็ต้องรับ และก็คอยอยู่เป็นกำลังใจให้กับเขา ไม่รู้วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ก็ขอให้เขาทำใจได้ไวๆ เพราะยังไงเขาก็ไม่มีความผูกพันอย่างอื่นต่อกัน แค่สามีภรรยา เขาก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ที่จะเดินออกมาจากจุดนั้น และเขาก็ไม่คิดที่จะติดต่อกับทางนั้นอีกต่อไป เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่จะสอนใจได้หลายอย่างสำหรับหลายๆ คน ซึ่ง Papa ก็ได้นำมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และก็เตือนตัวเองไปด้วย ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง